คาเฟ่ชาอุ่นๆสำหรับคุณที่กำลังหลงทาง เรื่องราวของหญิงสาวที่พาแมวเดินทางไปทั่วญี่ปุ่น เพื่อเปิดคาเฟ่นอกสถานที่ คิซารากิ ทันโปะ เดินทางไปทั่วประเทศญี่ปุ่นกับซูซูมิ แมวรักคู่ใจ เช่าพื้นที่ว่างเล็กๆบ้าง ถูกเชิญไปอยู่ตามมุมของงานอีเวนต์หรือแกลเลอรี่บ้าง เพื่อเปิดคาเฟ่นอกสถานที่ในชื่อว่าแมวหลง เธอซึ่งเหมือนหมอดู เปิดไพ่ทำนายดวงชะตา กลอนไฮกุ เสิร์ฟชาและขนมประจำท้องถิ่น พร้อมรับฟังความทุกข์ใจของแขกผู้มาเยือน แต่ในขณะเดียวกัน ตัวเธอเองก็กำลังตามหาบางสิ่ง ชาอุ่นๆหนึ่งแก้วช่วยคลายความกังวลใจนั้นได้อย่างน่าประหลาดใจเลยนะ